กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสร้างสรรค์ประโยชน์ทั่วไทย
สวัสดีครับ วันนี้เรามีสาระน่ารู้ดีๆมาฝาก ไปติดตามชมกันเลย เพื่อนๆรู้ไหมครับว่า ตามมาตรา 21 แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้รับงานไปทำที่บ้าน พ.ศ. 2553 ได้กำหนดลักษณะงานที่ห้ามไม่ให้ผู้จ้างงาน ส่งงานไปให้ผู้รับงานไปทำที่บ้านทำ เรามาดูกันดีกว่าครับว่า มีงานประเภทใดบ้าง งานเกี่ยวกับวัตถุอันตราย ตามกฎหมายว่าด้วยวัตถุอันตราย เช่น วัตถุระเบิด วัตถุไวไฟ วัตถุออกซิไดซ์ และวัตถุเปอร์ออกไซด์ วัตถุมีพิษ วัตถุที่ทำให้เกิดโรค วัตถุกัมมันตรังสี วัตถุที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรม วัตถุกัดกร่อน วัตถุที่ก่อให้เกิดการระคายเคือง วัตถุอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเคมีภัณฑ์ หรือสิ่งอื่นใดที่ทำให้เกิดอันตรายแก่บุคคล สัตว์ พืช ทรัพย์ หรือสิ่งแวดล้อม เป็นต้น งานที่ต้องทำด้วยเครื่องมือหรือเครื่องจักร ซึ่งผู้ทำได้รับความสั่นสะเทือน อันอาจเป็นอันตราย ลักษณะหรือประเภทของงานนี้ยังไม่ได้มีการกำหนดรายละเอียดตามกฎกระทรวงนะครับ เอาละครับ ต่อจากนี้จะเป็นงานที่มีการกำหนดลักษณะงาน ตามกฎกระทรวงกำหนดลักษณะของงานที่ห้ามผู้จ้างงานจ้างผู้รับงานไปทำที่บ้าน พ.ศ. 2564 ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 30 เมษายน 2564 และมีผลบังคับใช้แล้วเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2564 มีรายละเอียดดังนี้ครับ งานที่เกี่ยวกับความร้อนจัดหรือเย็นจัดอันอาจเป็นอันตราย งานร้อนจัดอันอาจเป็นอันตราย ที่ห้ามผู้จ้างงานจ้างผู้รับงานไปทำที่บ้าน ได้แก่ งานเกี่ยวกับความร้อน ซึ่งทำให้ระดับความร้อนภายในสถานที่ทำงานที่มีผู้รับงานไปทำที่บ้านทำงานอยู่ เกินค่าเฉลี่ยอุณหภูมิ เวสต์บราวน์โกฟ 34 องศาเซลเซียส ในช่วงเวลา 2 ชั่วโมงของการทำงานติดต่อกัน งานอื่นที่อาจกระทบต่อสุขภาพ ความปลอดภัย หรือคุณภาพสิ่งแวดล้อม ที่ห้ามผู้จ้างงาน จ้างผู้รับงานไปทำที่บ้าน ได้แก่ งานเกี่ยวกับเลื่อยสายพาน งานที่ก่อให้เกิดเสียงดัง ที่ผู้รับงานไปทำที่บ้าน ต้องสัมผัสระดับเสียงเฉลี่ยตลอดระยะเวลาการทำงาน 8 ชั่วโมง เกินกว่า 85 เดซิเบล เอ สำหรับครั้งหน้า เราจะนำสาระดีๆอะไรมาฝากเพื่อนๆอีก อย่าลืมกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆในคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สาระดีๆ มีอีกเพียบ ติดตามได้ที่ YouTube กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน หรือจะเป็นเว็บไซต์และ Facebook กองคุ้มครองแรงงานนอกระบบ
สายด่วนก็มีนะจ๊ะ โทร 1506 กด 3 จ้า